สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ การพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาคือเก่านะครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับประเทศไทย มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับโดยมีฝนตกหนัก บางพื้นที่นะครับบริเวณภาคตะวันออกนะครับขอให้ประชาชน บริเวณประเทศไทยนะครับ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ แล้วก็ฝนตกสะสมนะครับ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขานะครับใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับ แล้วก็พื้นที่ลุ่มนะครับระวังไว้ด้วยนะครับเนื่องจาก มีลมมรสุมพัดผ่านนะครับตอนบน ของภาคเหนือนะครับ ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ ประกอบกับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุม ทะเลอันดามัน นะครับประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วก็อ่าวไทยนะครับ สำหรับคลื่นลมสะสมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับตอนบนมีกำลังปานกลางนะครับ โดยทะเลอันดามัน ตอนบนและก็อ่าวไทยตอนบนนะครับ มีคลื่นสูง 2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับส่วนทะเลอันดามันตอนล่างนะครับ มีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ขอให้ ชาวเรือนะครับบริเวณ ดังกล่าวนะครับบ่ว่าจะเป็นทะเลอันดามันหรืออ่าวไทยนะครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยง การเดินเรือในบริเวณที่มี ฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ และอีกอันนึงครับพายุโพดุลบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกคาดว่า จะเคลื่อนผ่านเกาะไต้หวันและก็เคลื่อนขึ้นฝั่ง บริเวณด้าน ตะวันออกของประเทศ จีนนะครับ ในช่วงวันที่ 13-14 สิงหาคมโดยพายุนี้ บ่ได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงนะครับ พยากรณ์อากาศของประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา นะครับวันอังคารถึงเวลา 6 นาฬิกาวันพุธนะครับ ภาคเหนือนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงรายนะครับพะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลกและก็เพชรบูรณ์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-36 องศาเซลเซียสนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครราชสีมา และกับบุรีรัมย์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศานะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศานะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคกลางนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และก็ราชบุรีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศานะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศานะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคตะวันออกนะครับรวมทางชายฝั่งน้ำคือกันนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 70 นะครับของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีน ฉะเชิงเทรานะครับชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็ตราดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-27 องศานะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-35 องศานะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ก็คือฝั่งอ่าวไทยนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และก็สงขลานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศานะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-35 องศานะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ก็คือฝั่งอันดามันนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดระนองนะครับ พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และก็สตูลนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 23-26 องศานะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-32 องศานะครับ ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคลื่นสูง ประมาณ 2 เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นที่สูงกว่า 2 เมตรนะครับ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับบริเวณที่มี ฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ส่วนกรุงเทพและก็ปริมณฑลนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-27 องศานะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศานะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นตกนะครับคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์นะครับกองทัพเรือ เมื่อนี้นะครับกรุงเทพมหานคร ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:41 น.นะครับ ประภาคารกาญจนาภิเษก แหลมพรหมเทพนะครับจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:44 น.นะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับคือมื้ออื่นนะครับ ผาชนะใดนะครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ตี 5:42 น.นะครับ อุทยานแห่งชาติ ดอยภูคานะครับอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาตี 5:56 น.นะครับ ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือนะครับคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์ เมื่อรวมน้ำทะเลหนุนนะครับและก็อิทธิพลต่างๆแล้วนะครับเพิ่นก็จะได้คำนวณว่า น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 7:11 น.นะครับสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง70 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เวลา 22:12 น.สูงกว่าทะเลปานกลาง1เมตร12เซนติเมตรนะครับ แล้วก็น้ำลงเต็มที่อยู่ที่เวลา ตี 3:49 น.นะครับสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง28เซนติเมตรนะครับแล้วก็เวลา 15:49 น.นะครับ ต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง52เซนติเมตรนะครับเอาอันนี้ก็คือพยากรณ์อากาศของมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นเช้า นะครับ